มันขึ้นรถล่วงไอ้ควาย
อยู่ตำรวจเห็นไหม
จับตำรวจมึงจับ
เอ้ยมันไม่ลงวะนะ
ไม่ตกรถมันไม่ตกรถ
เออเออเออไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
ร้อยผมหน่อย
อุ้มไปอุ้มไป
ช่วยมา เอ้าอันนี้มึงทำไมกูมาช่วยเพื่อน
ออกออกออก
เออกำลังจะออก
ช่วยอยู่
แต่
วิ่งวิ่งเล่นจ้า
ธรรมดาน้อง
ผมมาเลย
แต่ทำไมปืนบนรถไม่เห็น
ต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่กระดาษกลาง
เฮ้ยอย่าให้หลุดเอาเทสลาไล่เอาเทสลาไล่ไม้แรกอ่ะ
ฮอฮอแถวเตเดียมนะ
เข้ามือเลย
ที่รามโดนแท็กเหรอ
โอ้ยมันบูทไปนู่นเลยสัตว์
พี่ดูมาแล้วพี่ดูมาแล้วพี่ดูมาแล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไอ้หน้าสอนอหน้าสอนอ
กูเจอกูเจอกูเจอชนชนเห็นป่ะมันชนใช่ป่ะ
มาชนมาชนเอาเดียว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 นั่นพูนั่นพูชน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 เดียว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 
มันซุนมันซุนมันซุน
มันซูนเพื่อนมันซูนมันซูนมันซูน
เอาแม่งดิ
ฟังไม่ถึงนะ
มึงฟังกูนะ
มันเรียกเพื่อนนะฮัลโหลมันเรียกเพื่อนนะ
เข้าใจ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 
แล้วไม่ต้องชนแล้วไม่ต้องชนแล้วให้เพื่อนยิง
ฮอแท็กเลยแต่ว่าแบบคันนี้เลย
ไม่ได้ออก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 
มันมามันมามันมาออกออกออก
เอาแยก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 มึงแยกมึงแยกมึงแยก
แล้วคันนี้
มันมาคันเดียวมันมาคันเดียว
ไม่ออกออกจริงออกออก
จริงจริงอย่าเสี่ยงเพื่อนออกเลยออกเลย
ไอ้เหี้ยมันพูดอยู่เมื่อกี้มันบอกว่ามาหมด
มันเรียกเพื่อนมาเลย
โอ้โหแล้วอย่างงี้
เมื่อกี้มาหมดเลยหกเจ็ด
งอมวะต้องเข้าตู้อีกแล้ว
ไม่ไม่ว่ามันจะหลอกหรือจะอะไรอ่ะแต่ถ้าคอแล้วมึงเชื่อเพื่อนไปก่อนเว้ยมันเล่นไปก่อนเลย
ออก
ฟังฟังเพื่อนหน่อย ออกเพิ่มออก ไม่อยากให้ใครหลุดเพิ่ม
แบ็คแมนอยู่ไหนตอนนี้แบ็คแมนใครรู้ป่ะแบ็คแมน
ในเมืองในเมืองแบ็คแมนอยู่ในเมือง
กูกำลังกูกำลังออก
มันตามกูหรือเปล่าวะ
หมดพอเลย
อุ้ยอ่ะ ภูมิยังโหดอ่ะทำช่วยคุณทันอ่ะโรงพยาบาลอ่ะเวอร์จัด
พี่ภูมิก็รอดอยู่ดิตอนนี้ถูกปะ
วิชั่นใครอ่ะวิชั่นใคร
ลาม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 
ปาแล้วโดนผอบอ
พี่พี่เกตวิชั่นมันวิชั่นมันไล่ใน
เฮ้ยอาฟังนะตำตำตำรวจอยู่ไอ้ ตลาดกลาง
สถานการณ์ในทะเลทราย
ผมรอดแล้วนะผมรอดแล้วนะฟังนะ
มันติดคุกเยอะอยู่ในคุกเยอะมากแต่ไอ้โรงพยาบาลทะเลทรายมีอยู่ตัวเดียวเอ้ยมีอยู่สองตัวอยู่
แล้วมึงระวังเจอกูพวกผมนะ
เราติดไม่เยอะอย่าอย่าอย่าหาเข้าไปในคุก
แบทแมนอยู่ร้านรถมือหนึ่งนะพี่เกตแบทแมนร้านรถมือหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยดิ
อ่ะเดี๋ยวแชทพาไปพาเพื่อนไปเผาดิสามศูนย์เจ็ด
ไอ้กูโดนกูโดนไอ้หมึกไล่หมึกไล่มันชนกันเองแล้วมันชนกันเองแล้ว
คุณหมึกไก่นางให้เม็ดเดียว
แตกหนึ่งยังแตกหนึ่ง
พี่เกตหนีเลยหนีรออยู่รอ
กินนางให้
อยู่หลังแลนแดง
ต้องไปขัดนะพี่เกตไปขัด
ฮัลโหล
นี่คุณหมึกกากีนังตามอยู่นะ
ใช่ปะ
ระวังนะพี่เกตคุณหมึกกากีนังนะ
มันน่าจะเอาพวก
โดนนะ
สีเข้ามาในเมืองเยอะมาก
เออแอบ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 
กลางอ่ะเบนซ์มันอ่ะ
แอบ
โดนนะคุณหมึกกากีนังแบบไล่เคส
เอ้ยมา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 ไล่ดิ
บ้าเลยนะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
จอดซ่อมโดนฮอนะ
ตรงไหน
ไม่ตกนะ
ตรงไหน
ระวังนะ
มีสิบ
ตำรวจผบเยอะด้วย
ฮัลโหลพี่เกตโดนฮัลโหลทุกคนกลุ่มใหญ่ทุกคนไปไปช่วยพี่เกตทุกคนเลย
พี่แจ็ครถอย่างโกงพี่ลากไม่เอ่อได้ไงเนี่ย
เกมสองเคสต้องอย่าให้
ไม่ตรงไหน
แลนแดง
อ่าไฮเวย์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 แฟมเอ้ยไฮเวย์ลงมาแฟมไฮเวย์ลงมาแฟมเร็ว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 
อย่างโกงเลยพี่แจ็คพี่แจ็คลากไม่เอ่อได้ไงพี่แจ็ค
ตำรวจมากไหวปะเกตรอดยัง
ยัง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 
ไม่ได้พี่แจ็ค
โรงพยาบาลเก่า
รถโกงเดี๋ยวพี่ขี่ไม่ได้พี่แจ็ค
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
รถโกงเดี๋ยวพี่ขี่ไม่เป็นเดี๋ยวพี่แจ็คพี่ชาย
แล้วอ่ะ
ล่วงสอง
ล่วงไอ้ควาย
ล่วงล่วงสอง
พี่พี่
พี่ล่วงอีกล่วงอีก
กบมากบมา
ยิงก็ยิง
เอากบมาชุบมึงชุบดิ
ชุบเลย
เอากบหน่อยเอากบหน่อยยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้วมันขึ้นรถล่วงไอ้ควายจับตำรวจมึงจับ
เอ้ยมันไม่ลงวะนะ
ไม่ตกรถมันไม่ตกรถ
เออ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 ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
อุ้มไปอุ้มไป
ช่วยมาเอ้าแล้วมึงกูทำไมกูมาช่วยเพื่อน
ออกออกออก
ตำรวจช่วยอยู่ตำรวจช่วยอยู่ครับตำรวจช่วยอยู่
ไม่ปล่อยเขาลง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 เองปล่อยเขาลงเอง
คนล็อกหน่อย
อ่าล็อกมือล็อกมือ
คนล็อกให้หน่อยคนล็อกให้หน่อย
โดนกูไปดิเหี้ยกระจอก
ล็อกให้หน่อย
เออได้น้องเพนะเออนะเอารถเอารถไปดิเอารถเอารถพี่พี่เกตด้วยหน่อย
จับเลยครับเข้าวงแดงมามันมันมันไอ้นี่แล้ว
เออน้องเออเคสหนึ่งน้องเออเคสหนึ่งน้อง
พี่ชายผมรถพังพอดี
เออเคสหนึ่งน้องเออเคสหนึ่งน้องสบาย
เฮ้ยป่ะ
ไอ้น้องชายรถพี่
พี่มึงไปรอรับผมโรงพยาบาลหน่อยนะ
เออคามือเหรอ
พามือพามือ
พวกผมดึงชุบมาแล้ว
อุ้ยโทษโทษโทษ
เอ้า เอ้า
ดูเท่าไหร่ครับฟ้าฝืนวงแดงดูเท่าไหร่ครับ
แจ้งเมื่อกี้เมื่อกี้เออปะ
เออครับพี่เออเคส
ฟ้าฝืนวงแดงนะ
เออเคสหนึ่ง
ขออนุญาต
โทษทีโทษทีโทษที
ห้าหมื่นหกสิบนาทีค่ะ
โทษเลยพี่โทษเลย
คนตัวนะคะ
เอาผลโดยหมื่นห้าไม่ใช่เหรอครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่นค่ะ
แล้วหมื่นห้านี่คืออะไรครับ
อ่าคุณตำรวจครับ
อ่าของเราอุ้มห่ออุ้มห่อนะครับสามหมื่นหก
ครับครับครับได้ครับได้
ได้นะครับเนี่ย
เคสเคสเคสไอคนชื่อโฟนเมื่อกี้มันปืนป่ะพี่
ไม่รู้ว่าปืนหรือเปล่า
ปืนปืนเมื่อกี้ปืนเมื่อกี้ปืน
แต่ว่าสภานับแค่หนึ่งนะเมื่อกี้
ฮะปืนนี่ไอคนชื่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาประกาศ
พี่ต้องบอกให้เขาเพิ่มอ่ะ
เราอุ้มแต่ปืนนี่เมื่อกี้
ขอขอข้าวพร้อมกันได้เอา
โอเค
เอนจอยครับ ไหนพี่มามามาล่ามันนี้พี่
ล่ามมาดิล่ามมาดิเหี้ยล่ามมาดิมาดิวิ่งดิวิ่งดิ
พี่มันมาเยอะเรามันมาเยอะนะพี่
นี่ไงนี่ไงก็ทีละคนไงอุ้ยขอโทษค่ะ
อย่าทำร้ายกันเลยครับ
เบาลงไปซ้ำดิเบาเบาพี่ยิงไม่ให้เบา
อย่าอย่าอย่าทำ
อะไรนะคะ
อย่าทำร้ายกันเลยครับอย่าทำร้ายกันเลยได้ไหม
พี่หนวดตัวแสนนี่ว่ะ
เฮ้ยเราจะยิงผมทำไมล่ะครับคุณผู้หญิง
เอาก็ต้องยิงค่ะพี่หนวดตัวแสนเบาระวังเบาเบาซ้ำเบาเบาเฮ้ยมันโปโลจะทำอะไรคะโปโล
โปโลเอาน้องโปโลเอาโปโลเอาลูกเอาเออเออเยี่ยน้องกูสวยเยี่ยสวยสวยโปโลสวยโปโลเอาโปโลเอา
เดี๋ยวเย็นพี่ชาย
อยากรู้ป่ะผมทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับพี่ชาย
ก็ลองตื่นมาดิ
เออ
พี่พี่ตีพี่ตีพี่ตีไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเลย
เลยเลย
ใจเย็นพี่ผม เอฟ ซี พี่นะนี่
วิสัตว์เอ้ยสวยอย่าทำร้ายกันเลยครับคนเราอย่าทำร้ายกันเลยครับคนเราอ่ะอย่าทำร้ายกันเลยคนเราอ่ะ
มามามาชี้ชมให้ชมชมชม
ตายแล้ว
สวยเฮ้ย
ตายแล้ว
เอาดีเวอร์
พี่โดนเขาฆ่าสามสี่รอบ
เอาเอ้ยมาขึ้นมาพี่คนนึงเอาออกให้อันนี้ใครอ่ะใครอ่ะ
บ้าพี่
ไม่เนี่ย
มีเพื่อนรอเอาศพใช่ไหมสามสี่อ่ะ
เฮ้ย เอ ดี ผมผมผมต้องการ เอ ดี ตอนนี้
จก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 ดูจกดูจกดูจกได้จกเช็คได้จกเช็คได้
เรื่องของข้าวเลยดิมีข้าวพี่
ปล่อยอะไรปล่อยอะไร
สองหกสี่ครับ
แต่เก็ตกูไปไหน
เอ้
อุ้ยเขามีโทรศัพท์ตั้งสามเครื่อง
วิชั่น
มีเอดีป่ะมีเอดีป่ะ
เยอะ
มีป่ะ
พี่ทำอะไร
กิ๊กเยอะอะไรจ้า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 ไม่มีจ้ากิ๊กเยอะอะไรจ้าหนู
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเดี๋ยว
กิ๊กเยอะอะไรจ้าเธอ
พี่เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
อ่ะหืมหืม
พี่ห่อพี่
ไม่สีนวลหืมกิ๊กเยอะอะไรจ้า
ต้องไปห่ออีกต้องห่ออีกต้องห่ออีก
ผมไม่ห่อนะ
แล้วกลับแล้วกลับคุมเกมแล้วมึงฟังกูนะมึงยิงสองศพในคุกเราออกไปมามาห่อดิมาห่อดิ
แต่เรามี จี พี เอส อะเราเราเราตำรวจไม่ได้ตามเราเจอป่ะถ้าเรามี จี พี เอส อะ
นี่อยู่ไม่ได้วะ
เอาวิชั่นมาพี่
เอาจริงนะกูออกได้กูรอดเลยกูจะออกไม่ได้เนี่ย ไม่เที่ยเลย
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เยอะนะ เพื่อนไม่กลับเลย
ต้อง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 
ชัวร์วิชั่นด้วยพี่ชัวร์